ก็เดี๋ยวดูกำลังเช็คก่อนนะไม่ใช่ว่าคือเข้ามาแล้วแล้วต้องตรวจสอบอีกทีนะว่าเข้าคุณสมบัติหรือเปล่านะถ้าไม่เข้าคุณสมบัติก็ต้องเอาออกแล้วก็ ให้เข้ามาใหม่นะหาคนเข้ามาเพิ่มเติมนะระยะต่อไปก็ดูที่ว่าเรามีงบประมาณที่เพียงพอหรือไม่มันจำเป็นต้องทำต่อหรือเปล่าอาจจะมีเฟส3ก็ได้นะ เฟส3หรือเฟส4ต่อไปก็ได้นะขึ้นอยู่กับสถานการณ์โควิดด้วยขึ้นอยู่กับสถานการณ์การเงินของรัฐบาลด้วยนะ วันนี้ทุกคนก็ทราบดีแล้วรัฐบาลก็ผ่อนคลายให้ทุกอย่างแล้วล่ะเพราะฉะนั้นปัญหาของเราก็คือรายได้ของเราไง เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่รัฐบาลจำเป็นต้องทำนะจะบอกว่ารัฐบาลไม่ดูแลเศรษฐกิจเลยไม่ได้ โดยเฉพาะเศรษฐกิจฐานรากใช่ไหมเศรษฐกิจระดับล่างเนี่ยอย่างเช่นในพ่อค้าแม่ขายวันนี้นะก็ยังดีที่ภาคเอกชนเขาเอาร้านค้าพ่อค้าแม่ค้ามาหมุนเวียนเข้ามาขายตรงนี้ในทุกภาค76จังหวัด นะอันนี้ก็ผมก็จะไม่ต้องขอความร่วมมือกับภาคเอกชนนะโดยผมไม่ได้ไปเพื่อประโยชน์อะไรเขาเลยเนี่ยเขาก็ทำของเขาไปนี่คือเอานโยบายของรัฐบาลมาว่าเราต้องรวมใจไทยทั้งชาติเราไงนะ วันนี้ก็ดีๆ2 วันนี้ได้เปิดรถไฟฟ้าเนาะ คนก็รอมานานแล้ว ว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะได้ใช้สักทีใช้สักทีเมื่อกี้ก็ <coughs> มันต้องมีระยะต่อไปอีกหน่อย แล้วทำไงตรงนี้มันจะไม่เป็นคอขวดใช่ไหมเพราะมาต่อมาวิ่งมาสายอื่นมาเชื่อมต่อตรงนี้แล้วก็มันต้องมาลอยรถ รางเดียวตรงนี้มันต้องทำต่ออีกสถานีหนึ่งมั้งแล้วต้องมีรางคู่อีกกันหรือเปล่าเพราะว่าไม่งั้นคนมันมารออีกเนี่ยก็อยู่ในแผนการทำงานของรัฐบาลนะ นี่ก็ได้กำชับไปกับรัฐมนตรีอะไรไปแล้วกรุงเทพมหานครนะจ๊ะ
เรื่องค่าโดยสารได้มีการคุยกันไหมคะว่าค่อนข้างที่จะค่อนข้างสูงตลอด
อันไหนอ่ะ
ตลอดสายค่อนข้างสูงค่ะตรงนี้
สายไหนล่ะ
สายสีเขียวอะค่ะ
ก็เขากำลังเจรจากันอยู่ไงแล้วกำลังอยู่ ในการเจรจาทุกอย่าง มันถ้ามันถูกต้องมันก็โอเคล่ะก็อยู่ที่เจรจาแล้วล่ะ ว่าจะลดลงได้เท่าไหร่หรือไม่อะไรยังไงนะจ๊ะเพราะนั้นอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะอย่าเอาเรื่องนั้นมาตีกันตรงนี้เพราะประชาชนเขารอให้เปิดไม่ได้หมายความว่าไปรับรองอะไรใครไม่ใช่ผมก็ต้องเช็คทุกอันนั่นแหละ แต่เมื่อสร้างแล้ว แล้วมาทุบทิ้งได้ไหมล่ะไม่เปิดได้ไหมล่ะ ไอ้นี่แล้วก็ไปแก้กันมารัฐบาลก็มีหน้าที่ในการแก้ปัญหาพวกนี้นะจ๊ะโดยจะต้องร่วมมือกันนะทั้งนี้นั้นก็เป็นไปตามกติกาแหละเนาะนะ
นายกคะในการประชุมศบคพรุ่งนี้เนี่ยจะมีข้อเสนอออกมาไหมคะเรื่องของการ
ก็มีแหละผมสั่งการไปแล้วไงนโยบายผมให้ไปแล้ว ว่าจะกำหนดพื้นที่เป็นโซนๆไปไม่ใช่รวมคนจำนวนมากแล้วก็ตรวจสอบอะไรไม่ได้มันต้องขอความร่วมมือนะเพราะทุกครั้งการจัดงานบางทีมันใหญ่พื้นที่เต็มคนเป็นหมื่นเป็นอย่างเงี้ยมันอันตรายมากถ้าเราซอยย่อยเป็นพื้นที่ได้ไหมแล้วก็ให้มีการตรวจสอบมีต้องเข้า อะไรใช้ อะไรนะ แฟลชไอ้ติดตามอะระบบคัดกรองทุกคนต้องใส่ในระบบคัดกรองลงในโทรศัพท์ถ้าทุกคนไม่ยอมอะไรสักอย่างแล้วมันจะแก้ไขได้ไหมล่ะเกิดอะไรขึ้นมาตามได้ไหมล่ะไม่ได้อีกทั้งสิ้นเพราะฉะนั้น เมื่อรัฐบาลกีฟท่านก็ต้อง ถ้าท่านเทคไปท่านก็ต้องคีบระวังความร่วมมือแค่นั้นเองผมไม่ได้ไปให้ทุกคนมันเสียหาย ถ้าเราให้ถ้าเราให้ปลอดภัยอ่ะก็ไม่ต้องจัดเอาไหมเล่ามันก็ไม่ใช่อีก ในเมื่อสถานการณ์เรายังควบคุมได้ใช่ไหมจ๊ะเพราะนั้นทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับผม มันขึ้นอยู่คณะกรรมการผมเป็นผู้ตัดสินใจ แล้วผมให้แนวทางกับเขาไปทุกครั้งแหละเฮ้ยไปทำอะไรนี่ต่ออีกระยะแล้วไปศึกษาดูที่แล้วถึงจะมาประชุมกับผมแล้วไป หาที่ประชุมในครม.หรือสบคสบสผมทำงานแบบนี้นะ ผมจะมีความคิดใหม่ๆเอ้ยเรื่องนี้ไปทำที่เรื่องนี้ทำดีไหมดีไหมผมให้แนวความคิดเข้าไป แล้วสบคเขาก็ไปพิจารณาคณะเล็ก และนำกลับมาเสนอผมไอ้ที่ผมพูดไปเนี่ยมันทำได้ไหม ได้หรือไม่ได้ถ้าไม่ได้ผมว่าโอเคก็ไม่เอาถ้าได้ดีก็ดีกับประชาชนก็เอาถ้าคิดว่าควบคุมได้ก็เอา สาธารณสุขมหาดไทยใครคมนาคมหรือใครอยู่ห้องรับได้ไหมก็รับมา
ท่านนายกคะกลับไปโครงการคนละครึ่งอีกนิดนึงคือคนถามเยอะเลยว่าใครเป็นคนคิด
คนคิดเหรอ เอาละผมในระดับนโยบายผมจะคิดว่าแต่ก่อนนี่มีการหาโครงการอะไรมาต่างๆแล้วแต่คือจ่ายเงินให้ประชาชนผมบอกไม่ได้ถ้าจ่ายครั้งเดียวไม่ได้มันต้องมีการจ่ายสมทบ พอไปจ่ายสมทบอ่ะเขาคณะทำงานเขาก็ไปคิดมาสิ แล้วกลับมาตอบผมที่ผมบอกคำว่าจ่ายสมทบนั่นคือหลักการของผมแต่จะไปคิดละเอียดผมไม่ใช่เป็นคนไปคิดละเอียดตรงโน้น ไม่ต้องไปคิดอะไรยิบจับยิบจับเขาต้องไปหาละเอียดมาว่ามันคุ้มค่าไหมผมต้องการรักษา งบประมาณของภาครัฐให้นานที่สุดที่จะจ่ายเป็นระยะระยะแล้วผมให้เขาใจว่าทุก3 เดือน3 เดือน3 เดือนต้องมีอะไรปล่อยออกมาให้เขา นี่นายกทำงานอย่างนี้ ไม่รู้เราไปคิดข้างล่างเองมันก็จะมีกระทรวงเขาทำไมแล้วผมบอกกับทุกอย่างเนี่ยหนึ่งจ่ายตรงได้จ่าย สองถ้าจ่ายตรงไม่ได้ ถ้ามันใช้งบประมาณสูงๆจ่ายสมทบนี่คือหลักการของผมแต่จะไปทำไงก็ไปทำมาที่
จะหนีการเมืองเรื่องหนึ่งกรรมการสมานฉันท์ได้ยังคะท่านนายกที่จะเป็นตัวแทน
ก็เดี๋ยวเขากำลังคัดเลือกกันอยู่ก็สัดส่วนตรงนั้นมันก็ไปดูที่มันมีสัดส่วนพรรคร่วมรัฐบาลพรรครัฐบาลด้วยใช่ไหมล่ะมีไหม
อาจารย์วิษณุบอกว่าให้ท่านนายกเป็นคนเคาะ
ก็ยังไม่ถึงผมไง เดี๋ยวเขาเสนอมาเองแหละ ก็ไปมีพรรคฝ่ายพรรคร่วมรัฐบาลน่ะนะ แล้วก็ฝ่ายค้านอะไรทำนองนี้ใช่ไหมแล้วก็ฝ่ายเห็นต่าง แล้วก็เห็นด้วยทำนองนี้มันก็ตามสัดส่วนนั่นเลยจ้ะไอ้ที่พูดมา 4-5 คนมันจะเข้าไปได้หมดได้ไงแล้ว
มีชื่อแลมโบ้ด้วยอะค่ะใช่ไหมคะ
ก็มีแต่ชื่อถ้าก็ตั้งกันมาเรื่อยอ่ะ พวกนี้ก็มีอีกหลายชื่อเลยมั้ง ถ้ามันได้กี่คนได้คนเดียวก็ต้องไปหาคนเดียวมา เฮ้ยผมคุยกับท่านรองนายกแล้วไม่เห็นมีปัญหาเลยท่านบอกไม่ได้มีปัญหาเลย แล้วไปเขียนอะไรกันแหมท่านโมโหโมโห มาโมโหผมได้ไงอ่ะ ผมก็เคารพกติกาเขาตั้งกี่คนก็กี่คน นะ เขาจะตั้งมาก 4-5 คนได้ไงบ้าเปล่าฮะ
เข้าใจเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ก็คุยกับท่านไม่มีปัญหาเลยเนี่ยท่านก็บอกไม่ได้มีปัญหาเมื่อวานท่านบอกท่านคุยกันแล้วมั่วนะเรื่องการค้าขายเนื้อหมูไม่เกี่ยวกันเลยความเป็นการปลอมเฮ้ยชอบ